สวัสดีครับ นี่คือช็อตเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์พิรพลครับ จบไปอย่างยิ่งใหญ่ฮะคุณผู้ชมครับสำหรับฟุตบอลนัดพิเศษ ฉลอง 25 ปีของ King Power จิ้งจอกสยาม lestercity ทีมขวัญใจทีมใหม่ของพี่น้องชาวไทยซัดกับเอเวอร์ตันทุกช็อตเด็ดเป็นอย่างไรเราจัดไป เมื่อวานนี้นะครับ โอ้โห หน้าสนามสุพัชลาไสยนี่คนมากันตรึม มีแฟนคลับใส่เสื้อของช่อง3มาด้วยนะฮะ โอ้โห รวมไปถึงแฟนๆ รายการของครอบครัวกีฬา3นะครับ ก็มาให้กำลังใจรายการช็อตเด็ดกีฬาแชมป์อย่างสุดอบอุ่น โอ้โห นี่ฝรั่งยังมาถ่ายรูปเลยนะฮะ แล้วก็ต้องบอกว่ารายการเรานี่โกอินเตอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะ เพราะว่ารายการพรีเมียร์ลีกจากอังกฤษมาขอสัมภาษณ์ด้วย ผมก็ได้บอกไปนะครับว่าหากเลสเตอร์ชนะทีมอันดับ 5 ของพรีเมียร์ลีกอย่างเอเวอร์ตันได้เนี่ยนะฮะ จะได้ใจพี่น้องชาวไทยเกิดเป็นปรากฏการณ์จิ้งจอกสยาม fever แน่นอน นี่ครับ โอ้โห เต็มสนามฮะเกือบ 20,000 นะฮะ และนี่ครับ ประธานสโมสรเลสเตอร์นะครับ คุณวิชัยศรีวัฒนประภา โดยมีนายประสานมาลีนนท์ของช่อง 3 เรานะครับ ให้เกียรติมาร่วมงานด้วย และนี่ครับ Miss Thailand World 2014 น้องเมย่านะครับก็มาเป็นเซเลบริตี้เชิญถ้วย วันนี้เธอเชียร์ใคร เอาว่าไป
จิ้งจอกสยาม
เปิดฉากมานะครับเอเวอร์ตันทีมอันดับ 5 ของพรีเมียร์ลีกในชุดดำบุกหนักฮะ แต่โกซุปตาของเลสเตอร์แคสเปอร์ชไมเคิลบอกว่ายิงมาเลย ผมจะ
Chapai?
แค่ 7 นาทีครับ ลุกกาเบิร์ตปันแคสเปอร์เซฟ นาทีที่ 21 ฮะ พายุบุกเข้ากระหน่ำวัดเกมรับจิ้งจอกสยามสตีเวนพีนาจ่ายให้กับทางด้านลีออนออสแมนเซฟอีกแล้วฮะทางด้านของแคสเปอร์ชไมเคิลครับ นี่แหละครับ ดาวดังของทีมนะฮะ ก่อนหมดครึ่งแรก 9 นาทีดูจิ้งจอกบุกบ้างเดวิดนิวเจนต์ What a goal โอ้โห สุดยอดฮะ แต่กรรมการบอกว่าล้ำหน้านะครับ โอ้โห ดูจากภาพช้านี่ไม่ล้ำฮะ น่าเสียดายจริง ๆ พอเข้าครึ่งหลังไม่เป็นไรครับเลสเตอร์ลุยต่อลุยทางขวาเจมส์วาร์ดี้หลบโกนะฮะ ดูตรงกลางเล่นกลางเข้าจุดนัดพบและเป็นแกรี่เทเลอร์เฟลเชอร์1-0ครับกลุ่มผู้บริหาร King Power นี่มีเฮนะฮะ แล้วเดี๋ยวดูครับรองประธานนะฮะ คุณต๊อบอัยวัฒน์ ทางขวาเนี่ยนะฮะ ดูฮะสะใจสุดๆแกรี่เทเลอร์เฟลเชอร์ครับ กับการดีดด้วยซ้าย จบเกม lestercity ครับน้องใหม่พรีเมียร์ลีกเชือดเอเวอร์ตัน1-0คือช็อตเด็ดยังมีอีกเพียบนะครับ เรามีโอกาสบุกเข้าไปในห้องพักของเลสเตอร์ สนับแข้งคู่ละเกือบ 20,000 เป็นอย่างไร นักเตะค่าตัวแพงสุดคนใหม่ 430 ล้าน เฮ้ย คนไทยป่ะเนี่ย 17:30 น. ท็อปนิวส์จัดไปทางช่อง 28 33 38 และ 43
แชมป์จัดไป